สวัสดีค่ะวันนี้จะวันนี้จะมาเล่นเกมยูนิคอร์นกันนะคะก่อนอื่นเข้าไปในบ้านก่อนค่ะ เข้าไปในบ้านนู้นไป โอเค และ ยังไม่พูดเลยแล้วตอนนี้เขาก็ยังโหลดอยู่นะเดี๋ยวไปดูบ้านเรากันเดี๋ยวเดี๋ยวไปสร้างบ้านให้เสร็จก่อนแล้วก็จะได้สวยงามเดี๋ยวพอเดี๋ยวพอไปรีวิวบ้านข้างในให้ดูนะคะ ก็จะมีเป็นสวยๆเดี๋ยว ไปถูกทางไหม โอเคค่ะเดี๋ยวตอนนี้ก็จะแต่ถ้ากระโดดลงไปในนี้ตายนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ก็จะพาไปดูบ้านของ หนูกันนะคะ โอเคค่ะไป กบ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 เยี่ย นี่คือบ้านค่ะ มาผิดถูกหรือเปล่าเนี่ยมาผิดบ้านหรือเปล่าโอเค ไปกดตู้จดหมายก่อนกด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  กดไม่ได้วันบ้านนี้มีคนใช้อยู่แล้วนะคะก็จะมาเปลี่ยนเป็นบ้านนี้ บ้านนี้ไม่มีตู้จดหมาย ไปบ้านอื่น ก๊อบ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  นี่ค่ะนี่คือบ้านของที่แท้จริงนะคะ กดตัว F ค่ะ นี่ค่ะเขาก็ยังโหลดบ้านอยู่นะบ้านที่เราจะเลือกก็คือบ้านเรือนนี้ค่ะ จะพาไปดูรีวิวบ้านของเรากันนะคะ เดี๋ยวกดตัว F ไม่ไม่ต้องคลิก ตัว E ค่ะ กดค้างกดค้างไว้นะคะทำตามนะคะ โอเค พาไปดูกันค่ะเขาก็ยังโหลดบ้านเราอยู่นะคะ เดี๋ยวมาดูการสร้างไฟบ้านในบ้าน โอเค ไม่ทำ เดี๋ยวจะพามาดูชั้นล่างก่อนก็จะมีโซฟาแล้วก็มีเก้าอี้ มีโต๊ะอาหารมีผลไม้ ไม้ยูนิคอร์นกินแล้วก็จะมี เครื่องดูดฝุ่น ก็มีเป็นประตูนะคะแล้วก็มีร่ม ก็มีบ้านของสุนัข ก็มีห้องครัว แล้วก็จะมี เตาผิงเดี๋ยวถ้า เราหนาวเราก็จุดไฟแบบนี้ได้เลยค่ะ ก็จะเข้าก็จะต้องเข้าไปใกล้ๆแล้วเราก็กดตัว A ตัว F ตัว G ตัว E นี่ค่ะกดนานๆนะคะทำตามนะคะ แล้วก็จะได้ไฟแบบนี้มาเลยค่ะ นะคะแล้วพอเราจะ แล้วพอเราจะปิดเราก็กดตัว E เหมือนเดิมแล้วมันก็ปิดค่ะ แล้วก็มีต้นคริสต์มาสมีของขวัญเพราะช่วงนี้ ใกล้จะถึงวันคริสต์มาสแล้วแต่เลยไปแล้วแต่ก็ยังจัด แต่ก็ยังจัดอยู่นะคะแล้วก็ โต๊ะเขียนหนังสือเคยมาเขียนนะคะแต่ว่าไม่ได้ให้ดูค่ะ แล้วก็จะมีเบเออ แล้วก็จะมีตู้เย็นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูชั้นบนกันค่ะ ตึ๊กตึ๊กตึ๊กขึ้นยากนะคะมีห้องน้ำมีอ่าง มี มีอาบน้ำสำหรับน้องหมา ไม่มีอาบน้ำตรงนู้นนะคะเป็นเป็นที่ไว้ แล้วก็จะมีที่นั่งแล้วก็มีทีวี ก็มีเตียงนอน วิธีนอนนะคะก็ขึ้นไปแล้วเราก็หงายแบบนี้ นี่ค่ะ ก็จะเห็นเท้าแบบนี้เลย นะคะเดี๋ยวจะพาไป ชมข้างนอก คุณผู้ชมห้ามกระโดดลงไปนะคะเพราะมันอันตรายมากเลย สำหรับการ สำหรับการสูง ตุ้ม ลงมาตรงนี้ได้ เพราะมันคือหญ้า แต่ห้ามลงไปตรงนั้นเฉพาะตรงนั้นห้ามลงไป เวทเวทเชื่อ เวทถอดเวทถอดชื่อใช่ กระโดดลงไปได้นะคะไม่ใช่โรคนะคะ นี่ค่ะพื้นดินเฉยๆ เพิ่งจะกลับบ้านถูกทางนะคะ เดี๋ยวเช่นนี้ค่ะ เดี๋ยวจะไปหาเพื่อนก่อนนะคะ จำทางนี้ได้ไหมคะ เพื่อนเพื่อน วันนี้เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันนะเดี๋ยวเราไปหาเดี๋ยวเราไปที่บ้านกันนะโอเคโอเค เดี๋ยวเราอะไปเอง โอเคเพื่อน เดี๋ยวเธอไปที่สวนสยามนะบอกทางกันด้วยนะถ้า ถ้าเธอไม่รู้เธอไปกับฉันได้นะ โอเคบ๊ายบาย กบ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  เอียด โอเคคุณผู้ชมคะเดี๋ยวตอนนี้จำทางบ้านไม่ได้แล้วค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมคะบอกทางบ้านหน่อยทางซ้ายใช่ไหมคะ อื เข้าไปดูกันว่าเป็นบ้านใคร เป็นบ้านเราหรือเปล่าไปดูกัน เฮ้ยเป็นบ้านเราด้วย ไม่ได้อยู่ชั้นบนนะ แล้ว แล้วตอนนี้ก็จะ อยู่ที่นี่นะคะแป๊บเดี๋ยวไปกินอาหารก่อนรอแป๊บนึงนะคะคุณผู้ชม งำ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 วันนี้ก็จะมาถามอะไรสักสิ้นนะคะวันนี้เป็นช่วงหน้าหนาวทุกคนดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ แล้วสำหรับคลิปคลิปนี้ก็จะบอกอะไรไว้อีกนะคะ ช่วงนี้ แล้วก็จะมาบอกอันนี้นะคะ อย่างเช่นเครื่องแต่งหน้า แล้ว แล้วสำหรับคลิปนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อน ขอกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้คลิปลมหนาวด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ